ตอนนี้เราที่ร้านโอมากิมจิครับเป็นร้านอาหารเกาหลีครับเดี๋ยวเรารออาหารมาก่อนครับเข้ามาดูกันว่าน่ากินหรือเปล่าแล้วเจอกันครับราตายครับไปเลยอันนี้ข้าวหามูย่างย่างเกลือกปิ๊งหมักเกลือหรือย่างาเกลือหมัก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 เกลืออันนี้ซอสโคชูจังหมูใหญ่มากเลย เอาบกีครับเป็นยาสามชั้นนะเอาข้อมูหมักซอสโคชูจังค่ะเอากี่ชนครับอันนี้เป็นอะไรเอาเอาอย่างละหนึ่งได้สวัสดีครับตอนนี้เราที่ร้านโมมากริมกีครับเป็นร้านอาหารเกาหลีครับเออ ก็จะอยู่ที่พัทยาเหนือใช่บุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่ด้วยแต่ไม่รวมน้ํานะครับเราต้องสั่งน้ำสั่งน้ำแยกเอาแต่ว่าบุฟเฟ่ก็คือบุฟเฟ่หมูใช่บุฟเฟ่หมูมีสี่อย่างนะค่ะแต่เมื่อกี้เราสั่งอะไรไปบ้างอ่ะสั่งไปอย่างละชิ้นอ๋ออย่างอย่างละชิ้นแล้วก็จะมีอะไรอ่ะที่เตงสั่งกันตับบกกีตับบกกีด้วยแล้ก็สั่งแค่อย่างเดียวใช่ไหม อย่างเดียวเดี๋ยวเรารออาหารมาก่อนครับแล้ามาดูกันว่าน่ากินหรือปเปล่าแล้วเจอกันครับรออาหาร Well, I think about you And I think I have to listen because The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as a sun Come when you come along and it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. ไปเลยอันนี้ม<า>หมูข้าวหมูย่างย่างเกลือไม่หมักเกลือหรือย,ย่างเกลือหมักเกลือหมักเกลือหมัเกลืออันนี้แบบซอสโคชูจังหมูใหญ่มากนนากินน่ากินอันนี้ก็หมูสามชั้นหมักเกลือ,อ <c oughs> หลอกใช้แล้วไงแล้วหลอกของคนถ่ายน,น,น,นี่คนถันไงเขาอยากถ่ายแล้วต่อไปอันต่อไป เรากินให้คุ้มเินเหงหมดเธอเม่หมดเธอแล้วกินให้หมดเจ้าหมดแล้วพอนะสุดแล้วก็เตรียมตัดเครื่องเคียงแล้ว <c oughs> เอ็มมันคนใส่เลยเขาก็ตัดให้เ <c oughs> ปน็นดฮ้ยน้ำจิ้ม,มอ๋อน้ำจ <c oughs> ิ้มอนะนี้คืออ <c oughs> ที่เขาตามหามาตลอดที่เขาบอกเองว่า ไม่ช่มันั่นละนี่รสนี้ี่เอยากกินเหอนี่ยอันนี้เปนมันงามันงาด้วยใช่มันจะหอมมากนี่ขเองเหรออนนี้เป็นอยากกิน นะาคมนี่เขาไม่ใครกินเลยนี่ไอ้อนตัอกอก็คืออันนี้ที่เป็นชิ้นแป้์เตาโบก,กี้ครับเหมือน,น,อ,อ,นกกอนนีอเลยอ่ะแัคโดนีอ่ะต้าโบก,กี้ อ่เอ้ยเสือทำจิ้มอไนะ่ไยไหมลอชิมดูนี่ลงชิมโดยไม่ห่อนะคะทุกคนพ่อทำจิ้มอเนี่ยเค็มสีดำจะอร่อยอันนี้จิมแะไสิจิ้มกม ใส่เ้าชิ้นกับกิน,นสก,กีมันอันนี้เราจะเตรียมหั่นใส่เครื่องเคียงแล้วนะครับสุกป่าววะถูกแล้ว,ลวถามว่าทำเป็นไหมเป็นไหมแน่เป็นหนุ่มหนังเกาหลีเยอะต้องทำเป็นดิอันนี้มันคืออะไรยังไม่รู้เลย ตองหินตงังินต,ต้องยากน่าจะยากนะเหตยอันนี้ก็อาจจะยากเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำก็กมันคืออะไรประเด็นก็คือว่าต้องชิมเครื่องเคียงก่อนหรือเปล่าวะต้องชิมด้วยหรอไม่ชิมแล้วกันนะใส่เลย ยอกกระทาดองซีอิ้วนะคะหนึ่งแมตตหนึ่งแมตตแล้วไงต่อต้องมีอันนี้ไหมขิงจียวขิงจียอีกหนึ่งแมตตค่ะทุกคนก็อเอานี้ด้วยไหมคะด้วยก็ได้คะ่ะคืออะไรวะเนี่ยนี่ไงกระโโบ อีกหนึ่งแมทค่ะทุกคนมีคนคิดว่าจะเข้ากันไหมเคไปไปต่อสายอะไรหมดแล้วมั้งยัดอะไรยังไม่ได้หมดหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเข้าปากไม่ได้กินเลยกินเลยอ้าวยังกะยัดจะแต่ยังก็อยู่ในท้องกันเอาเลย ไข่นอก,กระทาเนนวปนๆกันไปเงนว่ะอ่ะดูแลทุกคนอันนี้มันคือมันขลังนะใส่ไปเลยใส่แล้วลลอ่ะ มัยังไม่ได้หอ่อเลยเขายังไม่ได้กินนั่นที่หอ่อเลยเรากินแตนที่เป็นกิมจิอ่ะอืมมัเยังไม่เข้าห่อให้เราสงสัยมันเข้าปากก็หมดอเจ๊งร่อยจิ๊น่าแล้วข้าวโพดเะไรข้าวโพดเอาอนนี้ไหมอร่อยอยู่นะตอนนี้ก็ได้ เป็นจอันนี้อะไรน,นะอขอวงอกขอวงอกอะไรบ้างวะรู้ใช่ไว่ามันมีน้ำมันงาเ <c oughs> อาน,นี้ได้แล้วกันจริงจะได้บอกเขาว่ามันอร่อยไหมเนี่ยอ,อ่าครบแล้วมั้งหอมเลยมีกระเทียมย่างด้วยให้เตมชิ้นเล็กหนึ่งชิ้นย่างของผม หากินฮึฮึน <half> oh ึฮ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 ็ฮึฮึอึฮึฮึฮยมัฮึฮึฮึฮ่ฮนีมัน อร่อยเลยคุ้มอยู่เพราะใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาก็ได้ครับอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวใส่ลนิงแม็กให้ครับดูใต้คลิปได้เลย <c oughs> เราไปกินกันต่อเลยนะครับ

่นีที่เขาทอดไว้อยู่ทอดย่างอยู่นะมันโดนควาร้อแล,ล้วหัวแล้วเด็ดน,นี้อร่อยต้นสระแสขึ้นหล้ แค่สี่ห้าชิ้นก็เริ่มอิ่มแล้วตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วครับกินแค่ห้าชิ้นเองวะห้าชิ้นเองะอืมอิ่มละจ้ะจุ๊บจุ๊อ่อแอะแต่ครึ่งนะเอ๊แต่นี่ยังอย่าเยอะอยู่ลเ,ยเ,ยเลยกินชุดนี้ให้หมดก่อนแล้วกันอตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วก็จ่ายตังค์ไปแล้วครับราคาที่เท่าไหร่นะเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ เจ็ดบาทเด็ดเจ็ดบาทกนะ็มีบุฟเฟ่สองคนน้ำข้าวสองแก้แกนนกวอ่าวากีงอะไรรวมแล้วเด็กสปปาบไปครับบ๊ายบาย,บาย